Not really, 'cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her.
ฮัลโหล test ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนี่เจอผมยาว 3B Intel นะครับ เนื่องจากที่ผมหายไปนานมากนะที่ไม่ได้ลงคลิปเลยครับ นี่ก็จะมาเล่น Point Blank Area นะครับ เป็นเซิร์ฟนอกนะครับ แต่ใช้ตัวเกมเซิร์ฟไทยนะครับเล่นปุ๊บโดนแบนเลยนะครับ แอดเขาดูแลตลอดเลยนะครับ โอ้ โยมันอยู่บีแน่ๆเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ว้ายไม่โดน เฮ้ยเลือด132หมด หน้าเด้ง <laughs> โดนลุม
กินนิดหน่อยเดี๋ยวกินยาหรืออร่อยหรือเปล่า
มันได้ยิงเลย พี่ชายเย็นนะ ชายเย็น ฮะ ชายเย็น ไม่มารวน เนี่ยได้ยิงตัวนึง ให้พวกมันเล่นกันอ่ะ ได้ยิงตัวเดียวเอง ไม่มันเลย เหลาเหลา เฮ้ เฮ้เฮ้ ได้เหลาเว้ย ก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ สวัสดีครับผม